สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของอีหลาน้อยนะคะพี่น้อง จอบแล้วจอบอีกนะคะพี่น้อง แม่พญาสายซ่อมนะคะพี่น้อง ซ่อมติล่ะพี่น้อง บ่ซ่อมบ่ได้เด้ มันถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่สิต้องมาเว้าสู่กันฟังนะคะ แม่พญาสายซ่อม ตอนนี้ก็คือซ่อมเรื่องราวของตัวเลขนะคะพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชม ไอ้เพชรเองได้ลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะพี่น้อง เป็นสองคลิปแล้วเด้ เรื่องราวของตัวเลขนี่ นำจอบนำซ่อมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะคะ เบิ่งย้อนหลังก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวว่าอีหลาน้อยไปชั่งน้ำหนักอีกแล้วพี่น้องนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการไปชั่งน้ำหนักนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้อีหลาน้อยไปชั่ง อีหลาน้อยได้น้ำหนักอยู่ที่ 55.5 เอ้ย 45.5 กิโล นั่นหมายความว่าอยู่ที่ 45 กิโลประมาณนั้น แม่นบ่คะ นั่นคืออยู่ตั้งแต่คลิปก่อน แต่ว่าเบิ่งคลิปนี้แหมพี่น้อง แอดเพนก็เพิ่งเห็นหรือจั่งใดนะคะ ท่านพ่อๆ แม่ๆ FC ท่านใดที่ได้เห็นก่อนหน้านี้หรือจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่หมู่ฟังนำแหน่นะคะพี่น้อง ก่อนอื่นถ้าสิเว้าเรื่องตัวเลขต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม โอ้ย เว้าถูกบ่ วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ อีหลาน้อยเองมักจะชั่งน้ำหนัก เพราะว่าหยัง เพราะว่าการเป็นหมอร้องหมอลำนี่สิต้องมีการดูแลทรวดทรงองค์เอว แม่นบ่ซั่นพี่น้อง และที่สำคัญก็คืออีหลาน้อยคือศูนย์หน้า อีหลาน้อยคือซุปเปอร์สตาร์นะคะพี่น้อง จะไปให้ตัวใหญ่บ่ได้นะคะ จะต้องเอิ้นว่าจั่งใด เวลาใส่ชุดใส่หยังก็สิได้ดูสวยดูพริ้ว แม่นบ่ล่ะ ถ้าหากว่าใหญ่ขึ้นหลายมันก็จะบ่งาม เพราะว่าที่สำคัญอีหลาน้อยก็เป็นเด็กน้อย ตัวน้อยๆ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหนักหลายมันก็สิดูบ่ดีนะเนาะ แม่นบ่คะพี่น้อง ต้องชั่งดูๆ ความหมายนั่นน่ะ ส่วนสำหรับแอดเพนเองนะคะพี่น้องคะ ว่าชั่งอยู่บ่ ชั่งพี่น้อง ชั่งยามใดก็ท่อเก่า แล้วบ่ชั่งก็ขึ้นไปกว่าเก่าอีก บ่อยากพลาดนะคะพี่น้องเนาะ แต่ละอีหลาน้อยก็บอกว่ายินดีนำก็แล้วกันนะคะพี่น้อง น้ำหนักลดลงมานะคะพี่น้อง ไปชั่งแล้วเห็นตัวเลขแบบชัดเจนเลยพี่น้อง จ๊ะๆ เลยพี่น้องนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวที่ อย่าบอกว่าห้ามปล่อยผ่านเป็นอันขาดนะคะพี่น้องเนาะ เอา แอดเพนเองก็มีมาให้เบิ่งประมาณนี้นะคะ ตัวเลขที่ชัดเจนนะคะพี่น้องก็คือ 40 กิโลจุด 1 ขีดนะคะพี่น้อง จัดไปนะคะพี่น้อง 40.1 กิโล วางสั่นซะเนาะ แม่นบ่คะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วท่านใดที่ได้รับรู้นะคะพี่น้อง เรื่องราวของตัวเลขชุดนี้นะคะ อย่าปล่อยผ่านเป็นอันขาดนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของความอาจจะนะคะพี่น้อง แอดเพนเองคาดบ่ถึง มันอาจจะเป็นเพราะตาชั่งเพี้ยนหรือเปล่า หรือจั่งใด อีหล่าน้อยคือสิน้ำหนักลงแบบชนิดฮวบฮาบขนาดนั้น จากก่อนหน้านี้ไปชั่งอยู่ที่ 45.5 มาชั่งมื้อนี้จั่งใดคือเป็น 40.1 เอา พี่น้องป้องปาย มันเป็นไปได้บ่ คือสิลดลงหลายแท้ประมาณนั้น แม่นบ่ คือบ่ มันใช่หรือไม่ มันเป็นเรื่องราวที่ต้องครุ่นคิดนะคะ จะลดลงหลายขนาดนั้นเลยเชียวเหรอ ขอร้อง อย่าบอกว่าอีหล่าน้อยกำลังจะไปหาอะไรมากินหรือเปล่า ไม่น่าใช่ จะผอมลงขนาดนั้นเลยเหรอ ลงไปกว่านี้บ่ได้อีกแล้วนะคะพี่น้อง อย่าไปหาอิหยังมากินเด้ออีหล่าเอ้ยนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องราวของ อย่า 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 ถ้าไปหาแนวมากินนี่ย้านโยโย่ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ อย่าไปหามากินเถาะนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของความห่วงใยนะคะ เพราะแอดเพนเองนะคะพี่น้อง ก็บ่เคยหามากินดอก เหมือนจะกินนะคะพี่น้อง แอดเพนเองไปสั่งมากินอยู่เด้ กินไปกินมามันบ่มีผลประการใดยังไงกับเจ้าของ ก็ลดก็งดไป ทั้งๆที่บ่ทันได้แกะอีกเป็นกล่องนะคะพี่น้อง ก็บ่แกะบ่กิน เพราะหยัง มันบ่เห็นผล แต่ถ้ามันเห็นผลแบบนี้แสดงว่าบ่อยากคิดนะคะพี่น้อง อ้าว ฉะนั้นแล้วก็ขอให้อีหล่าน้อยลดเองโดยธรรมชาตินะคะ ควบคุมอาหาร อย่าไปหาใส่ยุกใส่ยาเถาะนะคะพี่น้องเนาะ พ่อๆแม่ๆ FC ก็คือกันนะคะ บ่เป็นหยังดอก เห็นแล้วน้องนุ่งซุ่มกำอยู่แถวๆบ้านนี่ล่ะ ว่าน้องเจ้าของนี่ล่ะนะคะ ให้ว่าจัดหนักจัดเต็ม เวลาเพิ่นผอมก็ อู้ เลิศเลอเพอร์เฟกต์นะคะพี่น้อง บ่ทันโดนเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ส่ำกันละกับนางยักษ์นะคะพี่น้อง ถ้ามันได้ปูดบาดนี้พี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่าโยโย่ เอาบ่อยู่พี่น้อง บ่ต้องไปหาแนวมาหากินมาหาลดเด้ออีหล่าเอ้ยนะคะ ก็คอยดูแลไปส่ำนี้ล่ะ เอาพอดีพองามนะคะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดแบบใดก็ตามนะคะพี่น้อง เรื่องราวของการที่จะไปหาแนวมากินเพื่อจะได้โฆษณาบ่ต้องนะคะพี่น้องนะ อันนี้เป็นเรื่องราวของความห่วงใย ห่วงใยทั้งเรื่องราวของสุขภาพ ห่วงใยทั้งเรื่องราวที่จะได้เป็นการไปโฆษณาในมื้อต่อๆไป โอ้ คิดนำนะคะพี่น้อง เอาตามนั้นนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาข่าวดีมาฝากนะคะพี่น้อง อาจจะเป็นตัวเลขที่ตาชั่งมันลวงตาเฮาหรือเปล่า หรือว่าเพิ่นเจตนาที่อยากให้เฮาเห็นตัวเลขตรงนี้ก็อาจเป็นได้เด้อค่ะพี่น้อง 40.1 เด้อพี่น้องเด้อ จัดไปนะคะ เอา นี่เรื่องราวของตัวเลข ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถือว่ามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ใดสิมาว่าจั่งใดก็ซ่าง ก็เฮาเชื่อ แม่นบ่พี่น้องเนาะ ก็คือจั่งผ่านๆมาล่ะ หลายงวดต่อหลายงวดนะคะพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวของความคาดบ่ถึง มันเป็นเรื่องราวของความเข็มขัดสั้นนะคะพี่น้อง ถ้าเข็มขัดสั้นก็แปลว่าเกินคาดไม่ถึงนะคะพี่น้อง แต่ถ้าหาลางเทื่อผัดเป็นเข็มขัดยาวเด้อพี่น้อง ถ้าเข็มขัดยาวก็แปลว่าเกินคาดคือบ้านนั่นล่ะนะคะพี่น้อง เอาจัดไปนะคะ ท่านใดที่เขามารับชมนะคะ หลายผู้หลายคนอาจจะมาจอบมาซ่อมอยู่คือกันนี่แหละกับแอดเพนนะคะ พี่น้อง ฝากให้ได้ฮับฮู้นำกันเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องราวของการชั่งน้ำหนักของอีหล่ารอบสุดท้ายนะคะ พี่น้อง รอบนี้ถือว่าเป็นการชั่งแล้วมีตัวเลขเกิดขึ้นที่บอกว่าเกินคาดนะคะพี่น้อง คาดบ่ถึงที่จะออกมาตัวเลขแบบนี้นะคะ พี่น้อง 40.1 กิโลนะคะ พี่น้อง เอาตามนั้น ท่านใดที่เขามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 เด้อพี่น้องเด้อ หากท่านใดมีความคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักของอีหล่าน้อย เกี่ยวกับเรื่องราวของการอยู่การกินของอีหล่าน้อย หรือจังใดแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับอีหล่าน้อยเฮานี่ล่ะนะคะ อีหล่าน้อยก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเรื่องหมอลำนี่เพิ่นใช้คำว่าอีหล่าเบิดเด้นะคะ พี่น้อง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะคะ พี่น้อง ส่วนท้ายคลิป บอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ พี่น้อง ขอบคุณในความกรุณาของพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน ขอบคุณในความกรุณาของบอสโจกับอีหล่าน้อยที่ฝากช่องให้กับแอดเพน เชิญติดตามรับชมนะคะ เฮงๆ ปังๆ จ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แม่ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ